สวัสดีค่ะ ชนบทแดนไกล by Oley วันนี้ก็ไปออกกำลังกายเช่นเดิมนะคะ ดูวันนี้ ระหว่างทางที่เราไปออกกำลังกายเนี่ย ฝนตก หิมะก็ร่วงนะคะ แต่มองไม่ค่อยเห็นนะคะ เพราะว่าจะมาทั้งฝนจะมาทั้งหิมะนะคะ ดูข้างทางมืดครึ้มนะคะ หลังจากเมื่อวานก่อนๆก็อากาศดีแดดออกมาวันนี้ดูประเทศเยอรมัน ดูข้างทาง หิมะลงขาวนะคะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นชัด ขับรถเร็วแต่ก็ไม่เร็วเท่าไหร่นะคะ 50-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขาวไปหมดนะคะ มองไม่เห็นอะไรแล้วทางข้างหน้า เห็นแต่สีขาวๆ ช่วงนี้มีต้นไม้ก็ยังมีฝนลงก็เลยไม่ค่อยเห็นเยอะนะ ชีวิตอยู่ต่างประเทศช่วงนี้จะเป็นอากาศที่เน่าที่สุดนะ แต่เราก็อยู่ได้นี่ วันนี้ตอนกลับจากไปออกกำลังกายมาก็ซื้อของนะ เข้านอร์มาซื้อของนะ ก็จะได้ของประมาณนี้นะ กลับแล้วนี่ ตอนนี้หิมะเริ่มหนาแล้วนะคะ ดูมองเห็นภูเขานิดๆเนี่ย ชีวิตต้องสู้ <laughs> อยู่ในรถเนี่ย <laughs> เอาเสื้อคลุมหัว หนาว หมวกคลุมเนี่ย เริ่มหนา นี่สวนในสวน ดอกกุหลาบ มีแต่เกล็ดหิมะนะ ก็ยังสู้หนาวอยู่นะคะ เดี๋ยวก็เริ่มร่วงแล้วนี่ค่ะ ของที่ได้มาวันนี้ก็จะมีส้ม 5 กิโลเลยนะ ส้มลูกใหญ่ๆนี่อร่อยนะคะ หวานนะ เรียกส้มเช้งหรือเปล่า ไม่ใช่นะ ส้มอะไรจำไม่ได้แล้วนะ หวาน อร่อย มีเกลือมีอะไรนะ ก็ซื้อมาประมาณนี้มีข้าวด้วยนะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ คลิปหน้าเจอกัน